สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหนึ่งในล้อยอดนิยมนะครับของ Nissan Navara ตัวเตี้ยหน้าแคบ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Navara D40 นะครับเป็น ตัวรุ่นที่ไม่ใช่คาลิเบอร์นะครับเพราะว่าตัวนี้ล้อจะกว้างแค่6นิ้วนะครับแล้วก็เป็นสีรมดำตัว Minor Change ก่อนเข้า NP 300นะครับตัวนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นลายเก่านะครับแต่ผมจะบอกว่าล้อตัวนี้ยังไงก็ยังมีอนาคตอยู่เพราะว่าลูกค้ายังใช้นาวาร่าเยอะนะครับแล้วก็รุ่น D40 เนี่ยก็ยังเยอะอยู่เลยในบ้านเรา NP 300ก็มี นะครับแต่ผมดูเห็น D40 ก็เพียบอะนะครับผมบางทีนะครับนาวาร่ามันหาล้อใส่ยาก นะครับอยากกลับมาทำเดิมๆทั้งทีรถสีขาวเงี้ยอยากได้ล้อสีรมดำเงี้ยไม่รู้จะหาล้ออะไรใส่แนะนำตัวนี้เลย นะครับล้อสีรมดำด้วย นะครับแล้วก็ตรงรุ่นนาวาร่าจะมีขนาด6รู114เท่านั้น ตัวเตี้ยตัวสูงเหมือนกันหมดต่างกันที่หน้าแคบหรือหน้ากว้าง นะครับถ้าเกิดว่าตัวเตี้ยก็กว้าง6นิ้วตัวสูงก็กว้าง7นิ้ว นะครับแค่นั้นเองนะครับ6รูเท่ากันทุกคัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับจะต้องมีตานิสสันเห็นไหมครับ NISSAN นะครับนิสสัน นะครับแล้วก็เป็นขอบ16กว้าง6นิ้ว นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่55นะครับ16กว้าง6 offset 55 นะครับตัวนี้นะครับล้อแท้แน่นอนนะครับ 100% นะครับผม ตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถนาวาร่าทุกคันที่ผมแจ้งไปของเก่าเทิร์นได้ด้วยล้อพร้อมยางไม่เกิน 15,000 นี่ได้แน่นอนนะครับผมสวยๆเลยยางปีใหม่แล้ว นะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียนอยู่เลยซอยเทียนทะเล21นะครับมา200เมตร ไม่ต้องเข้าซอยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ นะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ